สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามหาธงค่ะพี่
อ่าวันนี้เป็นการตามหาธงแล้วก็ภารกิจต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้อะไรบ้างคะ
อ่าได้คำใบ้มาแล้วค่ะสามอันค่ะพี่
เอ อ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็น feel นี้สนุกสนานเป็นกิจกรรมระหว่างรุ่นนะคะ สร้างความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆค่ะ เจอหรือยังจ๊ะ ต้องฟ้อนเทิดพระเกียรติหรือเปล่านะ มันอยู่ศาลาอยู่ตรงไหนนะ
เอาเอาไปให้เขาเจ้าเบิ่งว่ามันคือกัดบอ
เดี๋ยวหนูได้คำใบ้ว่าอะไรคะ
ไม่นอน
ม้าหินอ่อนอยู่แถวตึกดนตรีหรือเปล่านะ หมวนบอ
สนุกมากค่ะตอนนี้เราอยู่ที่น้องนกเต้
อ้าว